ไปใกล้ดูสิ หนึ่งสองสามสี่สี่ข้อสี อ่าตอดแล้วตอดแล้ว ปลาสงสัยปลาเล็ก ตอดแล้วจมแล้ว ยกอุ้ย ยกเหยื่อขึ้น ไม่ติด ที่ถ่ายวิดีโอแล้วเงียบเลยป่านอุ้ยตอนละตอนละตอนละ ตอนละตอนละ ยกขึ้นแล้ว ยกขึ้นติดแล้ว นี่ครับปลา ตัวเท่านี้ ส่งเหยื่อไปหาปลาครับ ไปทำงานลูกพ่อ อะ อะอะทุ่นยก จมแล้วครับอุ้ย อุ้ยปลาอะไรมันลอดใต้อันนี้ดึงเหยื่อหายเลย
ไม่ใช่เวลาเติมน้ำ
เล่นแล้วมันเสียงดังพ่ออัดวิดีโอ จะทำอะไรมันแตกปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กอยู่ ดูไม้นี้ครับ จะได้ตัวไหม เหยื่อของเรานะครับมีเหลือแค่นี้ ปลาเริ่มห่างแล้วครับตกทุกวัน จมแล้วจมแล้ว ยกเหยื่อแล้วติดแล้วตัวที่สอง อืมใช้สวยๆเลย กำลังทอดกรอบเลย แต่มันรักอะครับชอบตกปลา ส่งเหยื่อไปหาปลาครับ ดูที่ไม้นี้ จะดำลงน้ำไปทำไมเนาะ มันเป็นเวลาบ่ายสี่โมง สิบนาที สอดทุ่มแล้วสอดทุ่มแล้วจมแล้ว จมแล้ววัดเลยครับโอ้โหตัวนี้ มีไซส์ครับมีไซส์ มีไซส์ครับตัวนี้ เต็มปากเลย โอ้ยมีไซส์ครับตัวนี้ดูครับตัวปลา ปลาใหญ่เลย กำลังปิ้งเลยครับ
พ่อได้ปลากี่ตัวแล้วครับ
ไม่รู้ไม่ได้นับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวค่อยไปนับตอนจะกลับบ้าน
ครับ ค่อยนับตอนที่บ้านครับ
เมื่อกี้ได้ปลานิลไซส์ใหญ่อยู่
ครับ หนูดูพ่ออยู่ครับ
ส่งเหยื่อไปแล้วครับ ลองดูว่าไม้นี้จะกินไหม ไม่รู้วิดีโอจะเห็นไหมครับเพราะว่ามัน เหมือนมันจะสะท้อนแสง ตกกลางวันมีแต่ไซส์ตัวเล็กๆครับแต่แต่ถ้าเป็นกลางคืน มาก็มีแต่ไซส์เท่าฝ่ามือ วันก่อนปลาช็อกเกอร์เล่นงาน ขาดไปหนึ่ง อุ้ยจมอีกแล้วจมอีกแล้วจมอีกแล้วยกขึ้นอุ้ย ไม่ไม่ติด
โห
ตันเป็นเหยื่อเหลวนะครับ ตันเล็กๆเท่าเลยใหญ่กว่าเบ็ดนิดนึง เพื่อที่จะให้ปลาเวลามันกัดปั๊บมันก็จะโดนเบ็ดเลย ตกปลาเสร็จก็มีรถมาขายกับอ่า ผักพริก เครื่องครัวเครื่องแกง มาหมดทุกที่ครับ บรรยากาศดีมากเลย กลางทุ่ง คิดถึงบ้านด้วย งั้นเลยเนาะเก็บไว้อ่ะ
มันแตกครับ
โอ้ จะได้ไม่เสียงดัง
ครับ
อืม เทเหยื่อใส่หน่อยเทเหยื่อใส่นิดหน่อยนิดนึง เหยื่อผงอ่ะ อืม
สี่
อืมปุกข้างหลังกระปุกเล็กอ่ะ ค่อยๆเปิดนะมันจะหกนะอันนี้เหยื่อซื้อยี่สิบห้าบาท ยี่ห้ออะไรนะยูฮู
ทีละน้อยเมื่อไหร่จะหมดนะครับ
เทใส่นิดนึงนะลูกให้มันมี มันข้นๆ
ถ้ามันแข็งๆนะครับ
อืม
แกะไม่ออกเลย
นะ ฝนจะตกแล้ว
ไม่ใช่จะได้
ใส่เยอะไม่ได้ได้ได้กับงั้นมันมีกระปุกหนึ่ง คนละยี่ห้อผสมกันนะ อันนี้เหม็นมากเหม็นกุ้งนะ
อุ้ย
เหม็นหัวอาหารมากเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเคาะเคาะเคาะนะ
ก็เหมือนกับหัวอาหารที่บ้าน
โอ้ยมันได้กลับบ้านง่ายนะ
มันก็กินเหมือนหัวอาหารปกตินะครับ
อืมอืม ปิดแน่นๆกดดีๆให้มันเสมอ มัดปากถุงให้เรียบร้อย
ถ้ามันรวมกับ หัวอาหารประจำอยู่แล้วมันก็จะเท่าเดิมหรือเปล่าครับ อุ้ยเก็บหลอดด้วย
ฟ้ามืดแล้วนะ กันเยอะ ปั้นใหญ่ๆหน่อยจะได้เผื่อได้ตัวใหญ่ อืม โยนไม่ไกลเลย เราเพิ่งใส่น้ำนะ
ผสมให้มันติดกันครับ
อืมอืมผสมมันติดกันก่อนค่อยใส่น้ำ มือผสมเหยื่อครับขึ้นเหนือน้อยขึ้นเหนือฟิชชิ่ง อย่าให้มันติดมือเยอะนะครับเดี๋ยวมันเหยื่อจะหมด เอาเข้ากันก่อนเลย
ครับ
จับหลายมือจับมือเดียวพอ อืม แล้วมันก็ซึมออกมา น้ำมือนิดนึง
ครับ
อืมพอ คนปั้นๆนะมันเป็นก้อนๆก้อนๆแล้วปั้นๆอ่าจับมือเดียวอย่าจับหลายมือมันติดมือเยอะครับ